เราเริ่มหาย แต่ว่าช่วงนี้ก็แบบว่า อ้วนขึ้นนะ เพราะใส่กางเกงที่ปกติเคยใส่ได้ ก็ใส่ไม่ได้แล้ว <laughs> มันรู้สึกถึงความ ไม่พอดีเท่าไหร่ อ้วนลูก <laughs> พยายามออกกำลังกายค่ะ ใช่ จะนอนแล้วเหรอ ทำไมอ่ะแกฉันไปเอฟชุดนี้มาจากหน้ามอแบบเดินผ่านแล้วมันสวยมาก แล้วแบบพี่คะมีตัวนี้ไหมคะหนูเดินทั่วร้านแล้วไม่เห็นเนอะพี่เขาบอกเหลือตัวเดียวค่ะแล้วเขาก็หยิบให้เลยหยิบตัวหน้าร้านให้เลย เนี่ยเมาส์มันก็แต่งช้าเนี่ย เหมยไม่มีรูหูค่ะ <laughs> หมายถึงรูที่เจาะหูอ่ะไม่มีเพราะว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่อง น้ำเหลืองเหรอ ก็เลยแบบว่า เจาะมาสี่ครั้งแล้วค่ะ มันก็จะแบบว่า ปัญหาของมันก็คือจะมันจะไม่แห้งก็จะเป็นหนองแบบอักเสบอะไรเงี้ยตลอดแบบไม่หายอ่ะ ก็เลยแบบ ต่อให้เจาะมาก็จะไม่สามารถใส่ตุ้มหูได้อยู่ดีอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลย อ่าค่ะ ตุ้มหูเวลาใส่ออกงานก็จะเป็นตุ้มหูหนีบนะคะ แบบที่ใส่กับชุดเซมอะไรเงี้ย เหมย เป็นมาตั้งแต่เกิดค่ะแบบ ตรง ตรงนี้ ตัวนี้ผ่าตัดมานะคะ ตรงนี้มันจะเป็นรูค่ะ ข้างนี้ ข้างนี้ก็เป็น ใช่ปะ เอ้ย เหมือนเป็นข้างเดียว เห็นปะว่ามันจะ มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือผ่าตัดมา อันนี้คือธรรมชาติ คือจะเป็นรูตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำ น้ำเหลืองออกมาตลอด ใช่ น้อง น้องก็เป็นนะ แต่น้องเป็นสองข้างเลย อุ๊ย แล้วแพ้นะคะ ไม่งั้นเราจะเป็นแวมไพร์กินเลือด อันนี้ใส่ชิ้นเก่าอยู่ ที่เหมยฟังบีจีเลยเหรอ จริงเหรอ ไม่เคยเห็นเหมยเปิดเหรอ เฮ้ย เราฟังอันนี้กันดีกว่า เขียนนี่จี เออ แล้วก็ตอนนี้เน็ตหอมีปัญหา แต่หนูไม่รู้ว่าเป็นเพราะเฉพาะชั้นเหมยหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้ว่าเกมจะเล่นได้ไหมนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปลองลองเปิดเล่นดูก่อนนะ Official ไม่จ่ายค่าเน็ตหรือเปล่า <laughs> ให้ของขวัญเกิดล่วงหน้านะครับ อุ้ยอะไรครับ เอาหน้ามาลงกันแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวติ้งดึงติ้งดึง มีใครอยากเล่นบาสอีกไหมคะ แก้มไม่เท่าไหร่ แต่ปากเนี่ย ต้องต้องมีจริงๆ ไม่งั้นจะเหมือนคนป่วย เจอกัน เจอกันวันนี้หนึ่งทุ่มสิบห้านะคะ หนูซื้อหนึ่งหกทุกปีหนูไม่เคยถูกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าซื้อเลยหนึ่งหกอะ เออ ไปซื้อเลขอื่น บ๊ายบาย ไปแล้ว